มองย้อนกลับไปจากมุมมองที่สูงขึ้น ขณะที่ผมมองย้อนกลับไปในประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาของผมสิ่งที่น่าสนใจก็คือการสะท้อนมุมมองของผมที่มีการเปลี่ยนแปลงไป มีหลายสิ่งหลายอย่างผ่านเข้ามาในชีวิตของผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตลาดเรื่องทั่วไปในชีวิต กระทั่งเรื่องใหญ่ๆหรือเรื่องคอขาดบาดตายที่ชีวิตผมได้พบเจอมาไม่นานนัก แต่ด้วยเวลาและประสบการณ์ที่มากขึ้น ทำให้ผมพบว่าผมรับมือกับสิ่งต่างๆเหล่านี้เหมือนว่ามันเป็น เรื่องที่เคยเกิดขึ้นที่ผมจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้อย่างใจเย็น และพยายามพินิจวิเคราะห์มันเหมือนกับที่นักชีววิทยาเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่อาจจะเป็นอันตรายในป่า สิ่งแรกที่เขาทำคือเขาจะระบุสายพันธุ์สปีชีส์ของมันก่อนจากนั้นย้อนกลับไปที่สิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับนิสัยที่น่าจะเป็นของมัน และตอบสนองพฤติกรรมเหล่านั้นอย่างเหมาะสมเมื่อผมเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ต่างๆที่เคยพบมาผมก็จะคิดย้อนกลับไปถึงหลักการที่ผมจะตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นๆและจัดการกับมันอย่างเหมาะสมเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่เคยพบมาก่อนเลย ผมก็จะเซอร์ไพรส์กับความเจ็บปวดจากมัน แล้วเรียนรู้ความเจ็บปวดจากเหตุการณ์ดังกล่าว ผมเรียนรู้ไม่ใช่เฉพาะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองเท่านั้น แต่ผมเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้อื่น จากสถานที่อื่นและในช่วงเวลาที่แตกต่างกันด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ผมรู้สึกเคารพต่อประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก และกระหายที่จะเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับกลไกของความจริงว่าทำงานอย่างไร และปรารถนาที่จะสร้างหลักการที่ยั่งยืนและเป็นสากลในการจัดการกับมัน การเฝ้ามองสิ่งเดิมๆที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ผมเริ่มมองเห็นว่าความจริงมันเหมือนกับเครื่องจักรที่มีการเคลื่อนไหวอย่างสวยงามอย่างต่อเนื่อง สิ่งหนึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดผลกับสิ่งหนึ่ง สิ่งนั้นก็เป็นสาเหตุให้เกิดผลกับอีกสิ่งหนึ่ง และเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งผมตระหนักได้ว่านี่แหละคือกลไกของความจริงถึงแม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่อย่างน้อยการได้จัดการกับสิ่งที่เราได้เจออย่างมีหลักการและตรงไปตรงมาไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่แค่ไหน ผลลัพธ์ที่ออกมาจะดีกว่าการเอาแต่พร่ำบ่นอย่างเดียวเสมอๆ ผมเข้าใจว่าการเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้เป็นการทดสอบคาแรคเตอร์และความคิดสร้างสรรค์ของผม เมื่อเวลาผ่านไปผมก็ชื่นชมกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ที่ช่วยสร้างระบบสุดพิเศษของผมขึ้นมา และมันเป็นเรื่องที่ดีทั้งต่อตัวผมและต่อระบบของผมที่รู้ว่าจะโต้ตอบกับสิ่งต่างๆ ให้ถูกต้องได้อย่างไร การมีมุมมองแบบนี้ทำให้ผมรับมือกับความเจ็บปวดไม่เหมือนเดิมแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว แทนที่ผมจะรู้สึกเศร้าหรือผิดหวัง ผมมองความเจ็บปวดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ ที่ไว้คอยย้ำเตือนผมว่ามีสิ่งสำคัญที่ผมต้องเรียนรู้อีกการรับมือกับความเจ็บปวดและหาทางเรียนรู้จากมันกลายเป็นเกมที่สนุกของผม เมื่อผมเล่นมันมากขึ้นผมก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ และเจ็บปวดน้อยลงเรื่อยๆ เมื่อมีเหตุการณ์เดิมผ่านเข้ามาได้รับสิ่งดีๆมากขึ้นจากการคิดไตร่ตรอง ได้พัฒนาหลักการและการได้รับสิ่งดีๆมากขึ้นไปอีกจากการใช้หลักการต่างๆเหล่านั้น ผมเริ่มเรียนรู้ที่จะรักอุปสรรค ซึ่งผมคิดว่านี่คือมุมมองที่ดีต่อชีวิตของเรา เหมือนกับการเรียนรู้ที่จะรักการออกกำลังกาย ซึ่งผมยังไม่เคยได้ลองเลย ในช่วงปีแรกๆของผมผมมองคนที่ประสบความสำเร็จมากๆและคิดว่าพวกเขาประสบความสำเร็จได้เพราะพวกเขาเป็นคนที่พิเศษ แต่หลังจากที่ผมได้รู้จักกับคนเหล่านั้น ผมพบว่าจริงๆแล้วพวกเขาก็เหมือนกันกับผมนี่แหละ เหมือนกับคนอื่นๆทุกคนพวกเขาทำผิดพลาด ดิ้นรนกับจุดอ่อนของตัวเองและไม่ได้คิดว่าเขาเก่งหรือพิเศษกว่าคนอื่น เขาไม่ได้รู้สึกมีความสุขมากกว่าคนทั่วไป แถมเขาต้องสู้มากกว่าคนทั่วไปเสียอีก แม้กระทั่งเวลาที่พวกเขาสามารถเอาชนะความฝันอันยิ่งใหญ่ของเขาได้แล้ว พวกเขากลับรู้สึกว่ากำลังต่อสู้อยู่มากกว่ารู้สึกว่าชนะแล้วเสียอีก และนี่ก็เป็นเรื่องจริงสำหรับผมเช่นกัน ในขณะที่ผมทำความฝันอันยิ่งใหญ่ของผมสำเร็จเมื่อหลายปีก่อน วันนี้ผมก็รู้สึกว่ากำลังต้องต่อสู้ดิ้นรนอยู่ดี ในที่สุดผมก็ตระหนักได้ว่าความพึงพอใจของความสำเร็จไม่ได้มาจากการบรรลุเป้าหมายของคุณ แต่มันมาจากการมีความพยายามในการต่อสู้ที่ดี เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อนี้ ให้ลองคิดถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของคุณไม่ว่าจะเป็นการมีเงินมหาศาลการชนะเลิศรางวัลแกรมมี่อวอร์ด การมีบริษัทที่ยอดเยี่ยมหรือความเป็นเลิศในเกมกีฬาตอนนี้ให้ลองจินตนาการว่าคุณทำมันได้แล้วสิ คุณจะรู้สึกมีความสุขในตอนแรกแต่มันจะอยู่เพียงไม่นานคุณจะพบว่าคุณต้องการสิ่งอื่น เพื่อต่อสู้และพยายามอีกอยู่ดีลองมองดูคนที่บรรลุความฝันได้ตั้งแต่ช่วงเด็กๆสิเช่นเซเลบวัยเด็ก คนที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่หรือนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วส่วนใหญ่คนเหล่านี้ มักจะไม่จบลงด้วยความสุขจนกว่าพวกเขาจะตื่นเต้นกับสิ่งอื่นที่ใหญ่กว่าและดีกว่าที่จะต่อสู้ เพราะว่าชีวิตมีขึ้นและมีลงการต่อสู้ที่ดีไม่ใช่เพียงแค่ทำให้ชีวิตตอนเป็นขาขึ้นมันขึ้นได้สูงกว่าเดิมแต่ตอนชีวิตเป็นขาลงมันก็ช่วยไม่ให้แย่ลงมากผมยังคงต่อสู้และพยายามจนกระทั่งผมตายนั่นแหละเมื่อไรก็ตามที่ผมเริ่มไม่สู้แล้วละก็ ความตายก็จะหาผมเจอในที่สุดขอบคุณในทุกๆการต่อสู้และการเรียนรู้ผมได้ทำทุกอย่างที่ผมอยากจะทำได้ไปทุกที่ที่ผมอยากจะไป ได้พบทุกคนที่ผมอยากจะพบได้ครอบครองทุกสิ่งที่ผมอยากจะมีได้มีอาชีพที่ใฝ่ฝัน ส่วนรางวัลที่สำคัญที่สุดคือมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมมากมาย ผมได้รับประสบการณ์เต็มรูปแบบตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งมีทุกอย่างจำนวนมาก จากเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักกลายเป็นคนที่ใครๆก็รู้จักดังนั้นผมรับรู้ถึงความแตกต่าง ในขณะที่ผมได้รับประสบการณ์จากดินขึ้นไปสู่ดาวมากกว่าจากดาวลงมาสู่ดิน ซึ่งผมชอบมากกว่าและอาจจะมีอิทธิพลต่อแนวคิดของผม การประเมินของผมพบว่าการมีทรัพย์สินเงินทองจำนวนมากและการอยู่บนจุดสูงสุด ไม่ได้ยอดเยี่ยมอย่างที่หลายๆคนคิดการมีเรื่องพื้นฐานธรรมดาที่ยอดเยี่ยมเช่นนอนเพียงพอ มีความสัมพันธ์ที่ดีมีอาหารดีๆและมีเซ็กที่ดีนั้นคือสิ่งที่สำคัญจริงๆและสิ่งพื้นฐานเหล่านี้ไม่ได้ดีขึ้นมากเมื่อคุณมีเงินเยอะขึ้นและมันไม่ได้แย่ลงมาก เมื่อคุณมีเงินน้อยและผู้คนที่อยู่บนจุดสูงสุดก็ไม่ได้พิเศษไปกว่าคนที่อยู่ด้านล่าง หรืออยู่ตรงกลางเลยข้อดีของการมีมากๆจะค่อยๆลดลงอย่างรวดเร็วในความเป็นจริงการมีมากๆนั้นแย่กว่าการมีพอเหมาะพอควร เพราะว่ามันจะมาพร้อมภาระที่หนักอึ้งการอยู่บนจุดสูงสุดทำให้คุณมีทางเลือกหลากหลายขึ้น แต่ก็ต้องการตัวคุณร่วมด้วยเช่นกัน การเป็นคนมีชื่อเสียงมากอาจจะเป็นเรื่องแย่กว่าการไม่เป็นที่รู้จักเลยด้วย เหตุผลทั้งหมดเหล่านี้ผมไม่สามารถพูดได้ว่าการมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จจะ ดีกว่าการมีชีวิตที่ผ่อนคลายที่เต็มไปรสชาติแต่ผมสามารถพูดได้ว่าการเป็นคนที่ เข้มแข็งดีกว่าการเป็นคนที่อ่อนแอและการต่อสู้นั้นมอบความแข็งแกร่งมาให้ธรรมชาติ ของผมเป็นอย่างที่มันเป็นผมไม่ได้เปลี่ยนชีวิตของผมแต่ผมไม่สามารถบอกคุณ ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกสิ่งที่ผมได้เห็นคือคน ที่มีความสุขที่สุดคือคนที่ได้ค้นพบธรรมชาติของตัวเองและเลือกชีวิตที่เข้ากับมัน ตอนนี้ความปรารถนาของผมที่จะประสบความสำเร็จคือการช่วยเหลือผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จ นี่เป็นการต่อสู้ในปัจจุบันของผมตอนนี้เป็นที่ชัดเจนว่าจุดประสงค์ของผมจุดประสงค์ของคุณ และจุดประสงค์อื่นๆทุกสิ่งทุกอย่างต่างช่วยให้มีวิวัฒนาการไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ตอนแรกผมไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ผมแค่ทำในสิ่งที่ผมต้องการ แต่ในตอนนี้ผมกำลังมีวิวัฒนาการและแบ่งปันหลักการต่างๆของผมให้คุณเพื่อช่วยให้คุณพัฒนาไปด้วย ผมตระหนักได้ว่าการส่งต่อความรู้เหมือนกับการส่งผ่าน ดี เอ็น เอ ซึ่งมันสำคัญกว่าเรื่องของคนใดคนหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีชีวิตไปอีกไกลกว่าชั่วชีวิตของคนทุกคนนี่คือความพยายามของผมที่จะช่วยให้คุณประสบ ความสำเร็จโดยการส่งต่อให้คุณจากสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเผชิญหน้าที่ ดีกับสิ่งที่ผ่านเข้ามาหรืออย่างน้อยเพื่อช่วยให้คุณไปได้ไกลที่สุดจากทุกๆความพยายามของคุณ หลักการที่ดีคือวิธีที่มีประสิทธิภาพในการจัดการกับความเป็นจริงเมื่อเรียนรู้ด้วยตัวเอง ผมใช้เวลาอย่างมากในการไตร่ตรองสิ่งต่างๆดังนั้นไม่ใช่แค่เพียงการใช้หลักการ ของผมกับคุณเท่านั้นแต่ผมจะแบ่งปันเบื้องหลังการคิดไตร่ตรองของหลักการต่างๆอีกด้วยผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างเหตุกับผลที่เกิดขึ้นซ้ำๆและมีวิวัฒนาการไปเรื่อยๆเหมือนกับการเกิดบิ๊กแบงกฎและพลังต่างๆในจักรวาลทั้งหมดถูกสร้างขึ้นและขับเคลื่อนไปข้างหน้า มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันตลอดเวลาเหมือนกับเครื่องจักรที่มีจุดกลไกที่ซับซ้อนที่ทำงานร่วมกัน โครงสร้างของจักรวาลได้สร้างโลกภูมิศาสตร์ระบบนิเวศของโลกระบบเศรษฐกิจตลาดและตัวเราแต่ละคนเราทุกๆคนเป็นเหมือนเครื่องจักรที่ประกอบด้วยเครื่องจักรอื่นๆที่แตกต่างกันเช่นระบบไหลเวียนโลหิต ระบบประสาทและอื่นๆซึ่งก่อให้เกิดความคิดความฝันอารมณ์ความรู้สึก และทุกด้านของบุคลิกที่แตกต่างกันของเราเครื่องจักรทั้งหมดเหล่านี้กำลังพัฒนา ร่วมกันเพื่อสร้างความเป็นจริงที่เราพบทุกวัน มองไปที่รูปแบบของสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้นว่ามันส่งผลอย่างไรกับคุณเพื่อให้เข้าใจถึงความสัมพันธ์ ระหว่างเหตุกับผลที่นำพาสิ่งเหล่านั้นมาและเรียนรู้หลักการในการจัดการกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการทำแบบนี้คุณจะเริ่มเข้าใจว่ากลไกพื้นฐานที่สำคัญของเรื่องที่เคยเกิดขึ้นว่าทำงานอย่างไร และพัฒนาแผนที่ความคิดในการรับมือกับสิ่งเหล่านี้เมื่อคุณเข้าใจความสัมพันธ์เหล่านี้มากขึ้นขึ้น สิ่งที่สำคัญจะปรากฏออกมาอย่างชัดเจนคุณจะสังเกตเห็นถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นที่คุณกำลังเผชิญอยู่และใช้สัญชาตญาณในการนำหลักการที่ถูกต้องเพื่อช่วยให้คุณรับมือกับมันได้ ในทางกลับกันความเป็นจริงจะส่งเสียงดังถึงคุณว่าหลักการของคุณทำงานได้ดีแค่ไหนโดยการให้รางวัล ตอบแทนหรือมันอาจจะลงโทษคุณก็ได้ดังนั้นคุณจะได้เรียนรู้จากมันและค่อยๆ ปรับแต่งหลักการของคุณให้ดีขึ้นขึ้นการมีหลักการที่ดีในการจัดการกับความเป็นจริงที่เราพบคือแรงขับเคลื่อนที่ สำคัญที่สุดในการจัดการกับสิ่งเหล่านี้ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเผชิญกับสิ่งเดียวกันแน่นอนว่า
ที่คุณเจอทุกครั้ง
ผู้คนในส่วนต่างๆของโลกต้องเผชิญกับความท้าทายที่แตกต่างกันส่วน ใหญ่สิ่งที่เราต้องเผชิญหน้านั้นจะถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ใดหมวดหมู่หนึ่งเสมอและ จำนวนของหมวดหมู่เหล่านี้ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดถ้าคุณเขียนชนิดของการเผชิญกับสิ่งต่างๆที่คุณเจอทุกครั้งเช่นการมีลูกการตกงานความขัดแย้งส่วนตัวและรวบรวมเอาไว้เป็นรายชื่อคุณจะพบว่ามันมีทั้งหมดเพียง สองถึงสามร้อย รายการและ มีเพียงไม่กี่รายการที่มันพิเศษเฉพาะกับคุณคุณอาจต้องการลองทำเช่นนี้ไม่เพียง แต่คุณจะเห็นด้วยตัวเองว่าสิ่งที่ผมพูดมันจริงหรือไม่แต่คุณจะเริ่มสร้างรายการต่างๆขึ้นมาคุณจำเป็น นะต้องคิดเกี่ยวกับมันและมีหลักการสำหรับสิ่งเหล่านี้ ความสำเร็จอะไรก็ตามที่ผมได้จากการทำตามหลักการเหล่านี้ ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นแค่เฉพาะกับผมคนเดียว แต่ไม่ว่าใครก็ตามที่ทำตามหลักการเหล่านี้ ก็สามารถคาดหวังผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันได้ แต่ผมไม่ได้อยากให้คุณทำตามหลักการ